ครับผมสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะดวงทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะมีจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่นะฮะก่อนที่จะเข้าเดือนตุลาคมนะครับที่ดาวพฤหัสจะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าการเสริมดวงให้ดวงดีนะครับคือการกตัญญูรู้คุณกับผู้มีพระคุณนั่นเองนะครับเพราะว่าเดือนนี้ดาวพฤหัสโคจรร่วมดาวพระเกตนะครับใครนะครับผมที่ทำดีหรือว่าดีต่อคุณแม่ก็จะส่งผลดีให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยดีขึ้นแน่นอนครับ โดยส่วนมากเนี่ยคือที่ได้ อิทธิพลของการที่ ชอบไปวัดเนี่ยมาจากคุณแม่นะครับผมก็คือคุณแม่จะพาไปวัดตลอดตั้งแต่เด็กไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญนะครับตรงนี้มันก็เหมือนมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ย เหมือนได้รับมานะครับแล้วก็พอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็ยังไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะไปทำงานไปทัวร์ไปทริปสายมูหรือว่าไปไหว้พระนะครับก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ตรงนี้เวลาไปไหนเนี่ยก็จะเห็นผมกับคุณแม่เนี่ยไปด้วยกันตลอดครับอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งใน
ซึมซับ
loyalty ที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันได้ตลอดเวลาครับ
อาจจะเป็นที่เราเป็นตัวอย่างอะไปแล้วเขาก็ซึมซับอ่าเหมือนอุปนิสัยของเราไปด้วย ที่แบบชอบไปวัดชอบแบบไปสวดมนต์อะไรเงี้ยตามประเพณีของ ทั่วๆไปเลยอะค่ะเพราะว่าไปตลอดเลยตั้งแต่เด็ก ไกลๆก็ไปนะคะไปกันทั้งครอบครัวไปไปส่วนมากไปกันทั้งครอบครัวตลอดเลยค่ะ
เอ่อจริงๆก็มีมีหลายที่นะครับผมเพราะว่าเราไปด้วยกันเกือบทุกที่เลยก็ถ้าทริปทริปที่ไปเราสนุกสนุกอะมีทริปไหนนะทริป
มูเตรวยไหม
มุ
<laughs> สนุกเพราะว่าไปกับทีมงานสนุกมาก <laughs> ทั้งสนุกแล้วก็อาหารอร่อย
เอ่อชอบชอบบรรยากาศตอนล่องเรือนะครับ
แล้วคนที่ร่วมทริปก็สนุกสนานอิ่มบุญกันทุกคนเลยค่ะ ความจริงเริ่มจากคุณแม่ก็แบบชอบชอบสายนี้ก็ศึกษา
รู้มาว่าว่าจะเป็นหมอดู
ไม่รู้เลยอะค่ะเพียงแต่ว่าการไหว้พระการทำบุญอะไรเขาชอบ แล้วก็พลิกมาเป็นหมอดูก็คือเขาก็เริ่มศึกษาของเขาเองมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นหมอดูแต่เห็นเขาก็ชอบ ศึกษามาตลอดเลยอะค่ะการที่เขาชอบ ไปไหว้พระ แล้วก็เชื่อเรื่องนี้ด้วยอะค่ะ เขาก็จะศึกษาอยู่ตลอด เชื่อเชื่อในในในศาสตร์นี้อะค่ะ
จริงๆเนี่ยก็ผมก็จะติดอ่าพวกงานที่เกี่ยวกับความสวยงามเพราะว่าที่บ้านนะครับคุณแม่เนี่ยชอบเกี่ยวกับเรื่องสวยงามชอบดูเสื้อผ้า นะฮะในด้านของผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็น้องสาวก็ชอบดูเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ธุรกิจแรกที่ทำเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับ ครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่ามันเหมือนแบบช่วงเวลามันมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนผมก็มีความสนใจในด้านสายมูอะตรงนี้มันเป็น inner ที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะครับในครอบครัวก็เลยมีโอกาสได้มาศึกษาเรื่องดูดวงก็เลยเป็นหมอดูครับปัจจุบันก็คือการไปทำบุญก็จะน่าจะ
ไปด้วยกันตลอด
เป็นเป็นกิจกรรมหลักใช่ครับไปครับ
ก็ภูมิใจค่ะเป็น ลูกที่ไม่เคยสร้างปัญหาให้เลยนะคะ คือเขาดูแลตัวเองได้ เราไม่เราไม่ต้องบอกอะไรเยอะเขาก็คิดของเขาแต่ว่ามีอะไรปรึกษาถ้าถ้าเขาคิดว่ายังไม่แน่ใจเขาก็ปรึกษาตลอดไม่ไม่มีเรื่องให้ต้องกังวลใจเลยอะค่ะเรื่องทานอาหารอะไรเขาก็ดูแลตัวเองละตอนนี้ดูแลสุขภาพก็ด้วยงานของเขาอะบางทีมีลูกค้ามีอะไรก็ อยากให้พักผ่อนเยอะๆอะค่ะ
ช่วงช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะทานอาหารคลีนแต่คือก็เริ่มมีระเบียบขึ้นนะ <chuckles> เมื่อก่อนอาจจะ
เมื่อก่อนจะทานเยอะไป
นอนพักผ่อนไม่ค่อยเป็นเวลาแล้วก็ทานอาหารหลายมื้อมากเกินไปอะไรแบบเนี้ยครับอาจจะ
ใช่ใช่เรื่องนั้นเมื่อก่อนกังวลมากตอนนี้เขาปรับตัวเขาเองทานอาหารคลีนมากเลย
ครับดี
<laughs>
จริงๆก็คืออยู่ด้วยกันตลอดนะครับแล้วก็คิดว่าความผูกพันกับความเป็นลูกกับแม่เนี่ยก็มีความชัดเจนที่เรารู้รู้กันดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะบอกคุณแม่ตรงๆว่าบอกรักเหมือนอาจจะคนอื่นนะครับแต่ว่า
เขาจะเขิน
ความความสัมพันธ์มันก็คงชัดเจนอยู่แล้ว
ก็เขาก็รู้อยู่แหละค่ะว่ารักเขา ดูแลมาคือดูแลตลอดแม้แต่โตขนาดนี้แล้วก็ยังดูแลอยู่ตลอด ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เขารู้แหละค่ะว่ารักเขาเพราะว่าใกล้ชิดกันมากอะค่ะ ทุกวันนี้บางทีกลางคืนห้องเขาเขาไม่นอนเขามานอนห้องคุณแม่
ใช่ครับผมก็ติดคุณแม่คือคืออายุอายุเท่าเนี้ยแล้วอะครับก็ยังแบบ ยังนอนห้องคุณแม่ด้วยบางวันนะครับก็ก็คือดูหนังเสร็จก็นอนห้องคุณแม่เลยไม่ได้ไม่ได้ไปนอนห้องส่วนตัวแล้วก็เราก็จะอยู่ด้วยกันในครอบครัวแล้วก็มีน้องหมาด้วยตัวหนึ่งนะครับก็เลย
ติดน้องหมาด้วย
ติดน้องหมาก็เลยก็
<laughs> เพราะน้องหมานอนห้องคุณแม่
ครับ <chuckles>